เพื่อเป็นการติดตามรายงานผลตลอดจนพิจารณาแนวทางการแก้ไขสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร จึงดำเนินการจัดประชุมคณะทำงานระดับจังหวัด แก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง ครั้งที่ สาม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ในการประชุมครั้งนี้ นางวิไล ยูฮันเซ่น สหกรณ์จังหวัดยโสธร เป็นประธานในการประชุม โดยนางสาวจิราพร วงศ์พาณิชย์ ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจการสหกรณ์ เลขาคณะทำงานและคณะ ได้รายงานความคืบหน้าการติดตามการแก้ไขข้อบกพร่อง ตามมติที่ประชุมครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นรายแห่ง ซึ่งอยู่ในระหว่างการแก้ไขปัญหาข้อบกพร่อง และคณะทำงานได้รับฟังและพิจารณาข้อบกพร่องของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขและติดตามผลการแก้ไขข้อบกพร่องให้ได้ข้อยุติ โดยที่ประชุมได้ประมวลข้อบกพร่อง และให้ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ของการแต่งตั้งคณะทำงานดังกล่าว นอกจากนี้ที่ปรึกษาคณะทำงานได้ให้คำแนะนำการดำเนินคดีทางอาญาและกฎหมายแพ่ง ตลอดจนกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง หากปัญหาข้อบกพร่องของสหกรณ์ได้รับการแก้ไข จะส่งผลให้สหกรณ์เดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง สามารถดำเนินการเพื่อประโยชน์แก่สมาชิก ทำให้สมาชิกสหกรณ์มีความเชื่อมั่น และเกิดความศรัทธาต่อสหกรณ์และระบบสหกรณ์สืบไป
อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปประชาสัมพันธ์ จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธรด้วยนะคะ